เชื่อหรือไม่อ้อโทรหาอย่างเงี้ยทุกวันแต่ก้อย แม้แต่หนเดียวที่จะโทรหาเอาก่อน ไม่เคย
ไม่เคย
โอ้เธอทำใจได้ไงวะ
คือจริงๆตั้งใจอยู่แล้วว่าจะแบบไม่โทรก่อน
เออ
เลย เพราะว่าเขาก็ยุ่งของเขา
เออ
หลายอย่าง แล้วก็
อืม
โทรหาหลายคน
ดึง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 
ประเด็น
ดึงดึง
ประเด็น
ก็ครับแม่ยายมาด้วย
ช่วยไม่ได้แม่ยายก็แม่ยายแม่ยายก็รับรู้ความจริงไว้นั่นเนี่ยเดี๋ยวผู้ชมดูนะนั่นน่ะเสื้อลายๆนะแม่ยาย
นั่นแม่ตัว
และนั่นแม่ตัวนะนั่นน่ะแม่ขิงที่ล้อกันอยู่ตลอดเวลานะแม่ยาย
เฮ้ย
เรารู้อยู่ว่าผู้ชายคนนี้เจ้าชู้
โทรหลายคน
รู้
รู้
คือเหมือนคุย คือด้วยความอัธยาศัยดีร้อน
ร้อน อัธยาศัยดี
อัธยาศัยดีก็อาจจะคุยหลายคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะเนียนไปเรื่อย เนียนคนโน้นคนนี้ไปเรื่อยแต่ว่า อย่าเดี๋ยวไปเห็นหน้า แต่ด้วยความใกล้ชิดด้วยความใกล้ชิด
ครับ
เวลาผ่านไปเท่าไหร่ ก้อยถึงเริ่มรู้สึกว่าเราชอบผู้ชายคนนี้จริงๆกี่ปี
น่าจะประมาณ3 ปี
อุ้ยตาย3 ปีแต่เธอเก็บไว้ในใจที่เหลือน่ะเหรอ เธอคบกับเขานานเท่าไหร่ถึงจะแต่งงานเนี่ย
6-7 ปีได้
3 ปีแต่เก็บไว้อ่ะเฮ้ยเก่งมากเลยหรือไม่ก็ความรู้สึกช้า
คิดดูดิ
ก็จะไม่ช้ายังไงอ่ะไอ้มุกดวงใจไม่รู้ของใครดวงใจเป็นของเธอยังชอบเลย
ยังชอบอยู่ ใช่แล้วรู้แล้ว ท่านผู้ชมผู้หญิงคนหนึ่งคบกับเขามา7 ปี
ผมไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่าเขารู้สึกยังไงกับผม
มีหึงมีหวงมีท่าทีไม่มี
ไม่มีเลยครับไม่มีออกอาการไม่มีแม้กระทั่งมีข่าวออกมาก็ยังเงียบๆไม่มีโทรมาถามว่าทำไมไม่โทรมาวะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยไม่มีหรือแม้กระทั่งผมโทรไปปุ๊บก็ไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้ โอ้โห
คุณ
ตีเนียนมาก
เขาผู้หญิงเขาเก่งเอางี้เดี๋ยวว่าเขาเก่งผมพูดตรงๆแล้วคุณจีบเขาที่บอกว่าเป็นแฟนเราเป็นแฟนกันไหมเนี่ย เขาอยู่บริษัทคุณแล้วหรือยัง
ยัง
ยังครับตอนนั้นเขาเป็นระดับสูงอยู่ในเวิร์กพอยต์อ่ะก็
กี่ปีอะ กี่ปีแล้ว
ที่จีบกันอ่ะ จีบว่า 6-7 ปีอ่ะแล้วก็
6-7 ปีอ่ะ
แต่กว่าเขาจะยอมแบบ คุยด้วยเนี่ยใช้เวลา3 ปีอ่ะ ไม่ยอมไม่ยอมเลยจับมือยังไม่ให้เลย ผมแบบสวยมากอะไรเงี้ย
สวยมากไง
สวยมาก
เขาก็ชอบ
สวยมากหรือไง
ขำ
ขอหน้าไปข้างล่าง สวยมาก
ไม่ใช่แต่คือ วันหนึ่งอ่ะสิ่งที่เขา พิชิตผมได้เลย 100% เต็มก็คือความไม่จุกจิกของเขา
นี่
ข้อเดียวเลยครับไม่จุกจิกแล้วความเป็นผู้ใหญ่ใจเย็นรู้ว่าอะไรตรงไหนที่ควรทำถูกที่ถูกเวลาเป๊ะหมด
เขาเด็กกว่าคุณกี่ปี
5 ปี
5 ปี แต่ว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณกี่ปี
15 ปี
15 ปี นี่เรื่องจริงนะครับ
ใช่
อ๊อเป็นคนซึ่งบอกซะก่อนเลยเผื่อคนไม่รู้อ๊อเป็นคนใจร้อนมากนะครับ
มาก
ใจร้อน
มากมาก
มากๆนะครับ
เราเป็นคนใจร้อนเราเป็นคนที่ต้องชัดเจน
แล้วถ้า ชัดเจนเลยฮะถ้าใจร้อนจะแสดงความรู้สึกจะอะไรทันทีผึงผังแต่ก้อยจะนิ่งๆเงียบๆเก็บไว้รอจังหวะ
ครับ
แล้วค่อยๆปรับค่อยๆปรับ
ใช่ครับ
อันนี้เสร็จครับ
เสร็จครับ
ด้วยความโง่ของคนของผม ก็โดนผู้หญิงหลอกครับ
เราตกหลุมพราง
ในที่สุดคุณไปบอกเขาว่าเป็นแฟนกันตอนไหนคุณจำได้ไหม
ถ้าถามผมผมจำไม่ได้เลยฮะเพราะว่ามันเราทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆคุยมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนรู้สึกตัวอีกทีก็คือ
นะ
มันไม่ได้บอกเป็นทางการ
แต่งงานไหมอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้บอกเป็นทางการ
อ๋อเหรออ๋อไม่ได้บอกเป็นทางการด้วย
ครับ
โอ้ผู้หญิงคนนี้อดทนน่ะ
คือด้วยความที่เขาทำงานหนักมากตัวเราก็ทำงานเยอะมากมันไม่ค่อยได้มีโอกาสเข้ามา
คำว่าทำงานหนักมากนี่ก็คือตอนที่คุณก้อยไปอยู่ที่ Workpoint สักพักหนึ่งแล้วคุณอ๊อก็เปิดบริษัทไอ้ Look Travel เนี่ยนะครับซึ่งทุกๆคนในวงการมองว่าไปไม่รอดหรอก
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นี่พูดตรงๆนะว่าไปไม่กี่วันหรอกมันไม่เป็นงั้นเพราะเขาไปทำงานแล้วก็หุ้นส่วนของเขาแล้วพวกเขาทำจริงๆนะท่านผู้ชม
ใช่ใช่ ใช่
คุณณวัฒน์เองยังชมจำได้ไหม
ครับผม ตอนแรกๆมีความรู้สึกเป็นห่วงน้องแต่ว่าพอตอนหลังรู้ว่าไปได้ดีเพราะว่ามี
บอกว่า ใช่
backup เป็นคนนี้ด้วยมีความรู้สึกมันใช่
แล้วคนที่มา back up ข้างหลังเนี่ยที่เรื่องการเงินเรื่องอะไรต่างๆอะไรคือก้อยเนี่ยแต่ว่าพวกเขาร่วมกันทำจริงไอ้
ใช่
Look Travel มันก็เจริญมากๆนะท่านผู้ชมทุกวันนี้ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นไม่ได้คุยไม่ได้ส่งเสริมน้องแต่มันเรื่องจริงนะคือเขาก็ไม่เป็นรองใคร
เขาก็อยู่มั่นคง
มั่นคงตอนนี้ระหว่างที่อยู่ใน Look Travel ด้วยกันเนี่ยที่อยู่กันไปมีงานหนึ่งท่านผู้ชมต้องไปที่เชียงใหม่
ใช่ครับ
อีตาออกเกิดความรู้สึกอะไรขึ้นมาไม่ทราบครับวันนั้นมันเป็นไงเรื่อง
คือเราก็ทำงานกันมันเหนื่อยอะงานชุดนี้ยากมากเพราะว่ามันทำยากมากเลยยากจริงแต่พอมันเสร็จปุ๊บเรียบร้อยก็มานั่งคุยกันระหว่างคุยงานคุยงานคุยไปหันไป แต่งงานกันไหมก้อย
คุยงานเนี่ยนะ
คุยงานกันอยู่เนี่ย เพราะมันก็คุยกันได้แค่2คนเพราะว่าที่เหลือทีมทั้งหมดรอจากเราว่าจะเอายังไงจะยังไงต่อ
คุยกันอยู่ดีๆแล้วหันไปพูดว่า
คุยกันอยู่ดี แต่งงานกันไหมก้อย
แล้วก้อยตอบว่า
แต่งก็แต่ง
โอ๊ย อะไรเนี่ย อะไร
พอๆกันแล้ว
ไม่มีได้แบบเฮ้ยตายแล้วตกใจไม่มี
คิดนานหน่อยคิดนานหน่อย
เลย
ไม่มี
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ค่ะก็ไม่ตกใจด้วย
เธอจะไปตกใจไงนี่เมื่อเธอจ้องอยู่แล้ว
แต่
คืออย่างนี้ คือมันเหนื่อยมันลองนึกภาพนักมวยเวลาทำงานหนักๆหรือขึ้นชกไฟหนักๆครับมันเหมือนโดนต่อยพิงเชือกหมดแล้วแต่เรายังสู้ต่อเพราะเรารู้แล้วเราชนะคะแนนแน่นอนแล้ววันนั้นมันเหนื่อยจนแบบ อะไรที่เราอยากทำถ้าเราต้องตายตรงนี้ผมอยากแต่งงานกับเขา
เอ้ยเหรอ
ผมก็หันไปถามเขาพอเขาตอบว่าตกลง
สวยละ
ทีนี้ผมซวยแล้วครับ
อ้าวเห็นไหม ก้อยรู้ทุกอย่าง ก้อยรู้ใจทุกอย่างเลย
จริงแล้ว
พูดก่อนเลยนะ
ไม่ใช่แผนของไอ้แว่นแต่เป็นแผนของแม่นานี้
เจ๊
ไม่ได้แบบไอ้แว่นไม่รู้เรื่องหรอก
เจ๊สิสำคัญเก่ง
เจ๊เนี่ย
ไอ้แว่นกับไอ้แว่นเข้าทางเจ๊
ผมจะบอกให้
ทำไม
อีเจ๊นี่แหละตัวร้าย
6 ปีสำเร็จจนได้
ฮะ นี่
ก็อยากจะบอกอย่างนี้ตั้งแต่วันแรกเหมือนกัน
เนี่ยไอ้แว่นฉันบอกแกแล้วฉันบอกแกแล้วว่าอีเจ๊เนี่ยตัวร้าย
ไอ้แว่นเข้าทางเจ๊
โอ้
เจ๊
ย
ไป
ขุดหลุมตลอด
พอบอกว่าจะแต่งงานท่านผู้ชมครับพอบอกว่าจะแต่งงานหลังที่คำว่าจะแต่งงานที่พูดนี่7
ครับ
ปีนะ
ใช่
7 ปีนะคบกันมาแล้วก็เป็นแฟนกันตอนไหนก็ไม่พูดด้วยนะเพราะอีตออ้อไม่เคยไปพูดเขาว่าเราเป็นแฟนกันนะ
ใช่
ครับ
ไม่เคยคือเนียนเนียนไปตลอดเนียนเดี๋ยวก็จ๊ะเอ๋คนโน้นเดี๋ยวก็พระจันทร์ไม่มีดวงดาวดวงดาวไม่มีพระจันทร์กับใครก็ไม่รู้
แต่อยากถามระหว่างคบกันเนี่ย ก่อนที่จะบอกแต่งงานเนี่ย เคยมีจับได้บ้างไหม
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย
จะเป็นร้อย
เป็นร้อย
เฮ้ย
นี่เรื่องจริง
จริง
เป็นร้อย
อีตานี่เจ้าชู้
นี่เรา ยังไม่รู้จักนิสัยน้องชายดีเหรอ
ไม่ใช่ว่ารู้จักนิสัยเดียวรู้ด้วยมาคุยกับใคร แต่ไม่กล้า
โอ้ย แต่ระหว่างนั้นแต่
ทำไมรายการคุณไม่เปิดแอร์
เวลา
ไม่ใช่เดี๋ยวขอพูดนิดเดียวแต่ระหว่างนั้นไม่ว่าเลย
ไม่ว่า
ไม่เคยพูดด้วย โอ้เนียนจริงๆว่ะทนได้ยังไงทำใจยังไงอ่ะ ฮะ
จะผูกคอตาย
ทำใจยังไงเดี๋ยว
เธอทำใจยังไง
ทำใจยังไง
เธอทำยังไง
ฮะ
ไม่จริงๆจริงๆด้วยหนึ่งคืองานเราเป็นหลักแล้วเรา concentrate กับงานค่อนข้างเยอะมาก
ก้อยอาถามจริงๆถามภาษาตรงๆเลย
ค่ะ
รักเขามากเหรอ
มาก
นั่น ไง
ต้องจับใหม่
ผู้หญิงคนนี้เก่งที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอคนมาคนหนึ่งผู้ชายมันกระล่อนพูดตรงๆแล้ว
ถูก เดินออกนอกสตูก็มีนี่ในสตูก็ประขันนี่ก็
ไม่ใช่
บ้านะ
ไม่ใช่
นั่นแม่บ้าน
ไม่ใช่ประกาศเป็นแม่บ้านประกาศเป็นแม่
อ๋อเหรอ
ป้านี่เขาคิดถึงเวลาหิว
บ้านของเราไม่เกี่ยว
ไม่รู้เวลาแบบเวลาขอน้ำแดง แม่ขำขอน้ำแดงเวลาแม่ขำเอามาให้ส่งตาปิ้งปิ้ง
คือ ผู้หญิงคนนี้ รักผู้ชายคนนี้ท่านผู้ชมรักเพราะว่า เขาทำงาน เขาตั้งใจเขาเก่ง คือเก่งเนี่ยเก่งในจุดหนึ่งเท่านั้นนะไม่ได้เก่งเลอเลิศนะแต่เขารู้ผู้หญิงคนนี้เขารู้ว่า ผู้ชายคนนี้ดี ทนนะ โอ้โห เฮ้ยเขาทนว่ะ
ผมโชคดีไหมอ่ะ
คุณโชคดีก้อยมันโชคร้าย เขา คุณโชคดีอย่าได้ทำให้เขาเป็นคนโชคร้ายนะในชีวิตนี้ อย่าได้เห็นนะคนอื่นฉันไม่รู้มา Talk Show ฉันไม่ประทานโทษนะครับท่านผู้ชมมา Talk Show ฉันไม่ใช่ชีวิตไม่ยุ่งแต่นี่คือคำพูดฉันแล้วนะอย่าทำให้ผู้หญิงคนนี้โชคร้ายนะเธอหาคนนี้ไม่ได้อีกแล้ว
ครับ
ฉันจะบอกให้ถามคุณบ้าง
ครับ
คือเขาตอบแล้ว รักมาก คุณ
ผมเสียผู้หญิงคนนี้ไม่ได้
และระหว่างที่แต่งงานกัน2 ปีงานมันเยอะ
เยอะมากครับ
มันเยอะมากแล้วมันงานดีด้วยเข้าบริษัทมาแบบตกใจ
คือ บินทุกเดือนนะครับบินทุกเดือนก็เกรงใจคิวของฝั่งรายการไงแต่ว่าเราก็บิน
อ๋อรู้จักเกรงใจเหมือนกันเหรอ
อันนี้คือพยายามแล้วครับแต่บางแมตช์มันเลี่ยงไม่ได้
อย่าเอาเรื่องจริง อย่าเอาเรื่องจริงมาล้อเล่นกันตรงนี้
นะ
อย่าเอาใช่อย่าเอาเรื่องจริงคือคำพูดมันเกรงใจแต่การกระทำมันเคยเกรงใจไหม
ท่านผู้ชมครับ ไม่เคย ไม่เดี๋ยวก่อนการกระทำ เดี๋ยวก่อนการกระทำ
หนูฟ้องเลยหนูสองคนกับอาต่อยเป็นผู้รับกรรมจากผู้สองคนนี้
กด
อย่าไม่ต้องตัดต่อเลยไม่แกก็ไม่เกี่ยว แกก็ด้วยเหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่เคยไปนะ
ไม่เคยไปอะไร
สเปนอังกฤษ
ไปนั่งอยู่เรือไปนั่งที่เรืออยู่
สเปนอังกฤษ
นั่งเรืออยู่กลางทะเลมีความสุขเขาจะเทปกันอยู่แล้วเขาจะถ่ายกันอยู่ไหนอยู่ในทะเล
เขาจะถ่ายกันอยู่แล้วเนี่ย
ผมได้รับกรรมของไอ้สามคนนี้เป็นอย่างยิ่ง
โอเค ผู้ชมครับ
วันนี้แต่งงานรู้สึกไงครับ
ดีใจมากค่ะจริงๆก็มีความกังวลมีความเครียดก่อนแต่ง
ครับ
กันอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันก็มีคือเนื่องจากเราแต่งกันเล็กมากนะคะมันก็เลยอาจจะมีแบบคำถามจากเพื่อนคนนู้นญาติคนนี้อะไรอย่างเงี้ยหลายอย่าง
ใช่ทำไมไม่เชิญทำไมไม่
ใช่หรือว่าญาติบางทีก็ทำไมแต่งที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีผู้ใหญ่ก็อาจจะมีคำถามบ้างอะไรเงี้ยเราก็ต้องเคลียร์อธิบายกันคุยกันว่าแบบจริงๆอันเนี้ยคือเราเป็นพิธีที่ทำถูกต้องตามประเพณีทุกอย่างคือพ่อแม่รับรู้ญาติรับรู้เพื่อนสนิทน้อยมากที่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
แต่งงานกับเขาอยู่กินกับเขา
ใช่
นี่ คือผู้ชายในฝันของเราเหรอครับ
จริงๆไม่เคยฝันว่าจะแต่งงานกับใครเพราะว่าไม่ได้มีสเปคแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าด้วยความที่ตั้งแต่คุยกันมาก็คือเขาเหมือนเป็นผู้ใหญ่แล้วก็คอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษาคือหลักๆตรงนี้เยอะที่สุดก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นคนที่ฝากชีวิตไว้ได้
ครับ เมื่อแต่งงานกับเขาแล้วอยู่กินกับเขา2 ปี เขาเป็นไงครับได้อย่างฝันไหม
ก็เซอร์ไพรส์กว่า
ฮะ
อ๋อเหรอ
แต่ง
เฮ้ยเซอร์ไพรส์กว่าเหรอ
เซอร์ไพรส์กว่า
ก่อนแต่งว่า
หมายถึงว่าเขาดีกว่าที่คิดอีกเหรอ
ดีกว่าที่คิด
เฮ้ย เขาดีกว่าที่คิด พอเขา รู้ว่าคุณท้องการเตรียมตัวเป็นพ่อของเขาเป็นไงบ้างครับ
ก็เซอร์ไพรส์มากกว่าตอนแต่งงานแหละ
นี่
โอ้โห
ผู้ชายคนนี้มีเรื่องเซอร์ไพรส์เยอะ
มีเรื่อง
เป็น
มากนะครับ
เซอร์ไพรส์ตลอดเป็น
ระดับไปเลยนะ
เฮ้ยเขาเป็นจริงๆเขาเป็นยังไง
ระดับ คือจริงๆจริงๆต้องเล่าย้อนว่าตอนเป็นแฟนเนี่ยคือเขาก็ดูแล ประมาณนึงแต่ว่าเราก็เข้าใจว่าผู้ชายอารมณ์ประมาณนี้น่าจะดูแลผู้หญิงได้แบบนี้อยู่แล้วเพราะว่า
ทำได้ แค่นี้ เจ้าชู้เพราะว่าเจ้าชู้
เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอแต่งงานก็กลายเป็นว่า ก็ดูแลมากขึ้นดูแลทั้งครอบครัวดูแลไปถึงญาติพี่น้องก้อยคอยแบบช่วยเหลือคอยอะไรจนญาติพี่น้องก็แบบ happy กับพี่อ๋อมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ พอท้องก็หนักขึ้นไปอีกก็คือ ดูแลเรื่องอาหารการกินพาไปเที่ยวพบหมอทุกครั้งก็คือไปด้วยกันทุกรอบคือไม่เคย
เห็นว่าถ้าจะไปพบหมอเขาขอก้อยไว้ว่ายังไง
ค่ะ ก็คือขอให้เลื่อนหมอจนให้ตรงกับที่เขาว่างแล้วไปทุกครั้ง
ที่เขาว่าคือทุกครั้งเขาจะไม่ยอมยังไงเขาจะต้องไปด้วยตลอดไม่ยอมให้ใครขับรถเลย
ไม่ยอมครับ
ไม่เชื่อใจใคร
ผมขอเชื่อมือตัวเองถ้าจะเกิดอะไรขึ้นให้เกิดจากฝีมือเราเถอะอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นความรู้สึกว่า
นี่แก
ครับ
ระหว่างที่แกพาไปหาหมอวันหนึ่งเนี่ย
ครับ
ที่เหลืออีก29วันนะก้อยไปกับคนอื่นหมดเลยนะ
เอาเหรอ โอ้โห
ไม่ใช่อาพูด
ไม่ หมายความว่าเขาก็ให้คนอื่นขับรถไง
อ๋อใช่ใช่ใช่ แต่ว่าพี่อ๋อ
แต่อีนี่ดัดจริตไง
พูดอย่างนั้นไม่ถูกพี่อ๋อจะบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้เกิดด้วยฝีมือของพี่ ไอ้ที่เขาท้องก็ฝีมือพี่นะ
เพราะฉะนั้นเป็นห่วงมากทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
มากครับ คือผมมีความรู้สึกว่าผมมีมุมหนึ่งที่เชื่อมาตลอดตั้งแต่มาอยู่กับอาต๋อยนะครับอันนี้ก็คือแบบว่าถ้าปัจจุบันมันดี
เฮ้ยบอกให้คนดูเข้าใจชัดเจนว่าอยู่กับต่อยแล้วมันเป็นไงอะไรเนี่ย
คือ
นั่งฟัง
อาต่อยสอนอะไรอะไรยังไงไหนบอกคนดูก่อน
ขนาดไปหรอก
ปรับจากเด็กเกเรจากเด็กเกเรมาเป็นแบบผู้ใหญ่ มาเป็นผู้ใหญ่เลยนะคุณผู้ชมครับผมว่าพี่นั่งดีกว่า
คุยไม่สนุก
อ้าว
ก็คือจากเด็กมาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ปรับ
ใช่ สอน
สอนทุกอย่างสอนดุว่าสอนดุว่าเราก็ปรับให้มันเป็นไปตามนั้นแล้วก็มีความเชื่อว่าถ้าปัจจุบันมันดี เงาของอนาคตมันจะเกิดทันทีเพราะฉะนั้นถ้าปัจจุบันทำให้เต็มที่เลย แล้วมันจะดีต่อเนื่องไปเองเพราะฉะนั้นเราก็เลยเชื่อว่าถ้าปัจจุบันเราได้ทำด้วยตัวเองทุ่มเทเขาเองถ้าวันข้างหน้ามันจะเกิดอะไรที่ผิดพลาด อย่างน้อยผมจะไม่เสียใจกับสิ่งที่ผมทำเลย
เพราะว่าได้ทำดีที่สุดแล้ว
ทำดีที่สุดแล้ว
นั่นคือสิ่งที่พอสอนอเสร็จ
ใช่ครับ
ก็ได้นำมาสอนโก้ต่อไปด้วยเหมือนกัน
อาครับ วันหนึ่งหนูจะเป็นแขกรับเชิญและให้อาสัมภาษณ์นั่งอยู่ตรงนู้น
ดีมาก ดีมากดีมาก
แล้วลูกหนูจะมี8 ตัว
ไม่ใช่ เยอะไป
ไม่กอกเลย
เยอะไปเยอะไปเพราะฉะนั้นทุกครั้งเขาจะดูแลเราอย่างดี อย่างดี จนกระทั่ง เราคลอดเลยตอนที่คลอดไม่ได้เข้าห้องแต่หมอน่ารักมากหมอไลน์รูปออกมา
ใช่ครับส่งรูปออกมาตลอด
ส่งไลน์ออกมาคุณพ่อเห็นรูปลูกตอนคลอดเป็นไง
ร้องไห้เลยครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นการร้องเพราะด้วยสาเหตุใดแต่มีความรู้สึกว่ามันแน่นอยู่ในอกมากแล้วมันมีความสุขหน้ามันร้อนหูมันอื้อแล้วมันแน่นไปหมดร้องไปน้ำตาไหลแล้วก็ยิ้มมายิ้มไปก็อายนะพยาบาลเขาก็เดินเข้าออกห้องผ่าตัดตลอดเราก็อยู่เงี้ยแล้วใส่หมวกอะใส่หมวกคุณพ่อเข้าห้องคลอดแล้วใส่ชุดกาวไว้
แล้วร้อง
ยืนร้อง
ยืนร้องไห้อยู่ น้ำตาไหลพราก
พยาบาลก็ไม่รู้ร้องทำไม ก็ไม่ได้มีเหตุอะไรลูกเลิกก็ยังไม่ออกมา
เป็นพ่อไงก้อยเป็นพ่อ แล้วพอเสร็จความเป็นพ่อเขาจริงๆพอลูกกลับมาบ้านเขาเป็นพ่อที่ยังไงก้อย
เป็นพ่อที่ เรียกได้ว่าเป็นพ่อจริงๆค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้คิดว่าพี่อ๊อจะดูแลลูกทุกอย่างขนาดนี้เพราะว่าด้วยความที่งานเยอะถ่ายรายการละครออกทัวร์อะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าอาจจะมาเล่นเหมือนพ่อคนอื่นอ่ะเล่นเล่นเล่นแล้วก็ไปอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าขอทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับลูกขอทุกเรื่องนอนด้วยตื่นด้วยตี 3ตี 4อะไรเงี้ยค่ะช่วยป้อนนมเปลี่ยนแพมเพิร์ส เช็ด อะไรของลูกหมดอาบน้ำทุกอย่าง
เขาบอกก้อยอย่างนี้ด้วยซ้ำไปว่าก้อยมีหน้าที่ทำอะไร เขาบอกก้อยว่าก้อยมีหน้าที่ให้นม
ให้นมใช่
ที่เหลือ
เขาทำเอง
ดูความดัดจริตตอแหลของไอ้แว่นสิ
ไม่ฉลาดนะทำทุกอย่าง
ทำอย่างนี้จริงๆครับ
ครับดี
คือก้อยมีหน้าที่ให้นมเท่านั้นแล้วที่เหลือเอ๊าะทำเองทำไมอ่ะ
อ่านมาเขาก็บอกว่าลูกติดมือเราจะลำบากนะ มันจะต้องอุ้มตลอด แต่ผมมีความรู้สึกว่าแล้วถ้าวันหนึ่งเขาไม่ติดล่ะ ผมจะไปเรียกร้องมันกลับมาไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าสิ่งเหล่านี้ที่ผมทำให้ลูกอยู่ แล้วมันเป็นความรู้สึกของผมที่ผมได้ทำให้เขาเนี่ย ผมจะลำบากแค่ไหนไม่เป็นไร ขอให้ผมได้ทำกับเขาเถอะ แล้วในมุมแบบนี้สิ่งที่เราไม่สามารถจะถ่ายรูปออกมาให้คนเห็นได้เลยครับคือแววตาลูกเวลาจ้องหน้าเราตอนเราอุ้ม
อันนี้ทำ
อยู่ดีๆเขาก็ตาวาวๆอยู่ดีๆเขาก็ยิ้มอยู่ดีๆเขาก็คุย
เอาลูกตาเป็นต้อแต่เด็กเลย ไม่ใช่
ผมก็พยายามเอามือไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คือไม่ เราจะไม่มีทางเห็นอาการแบบนี้ถ้าเราไม่ได้เป็นคนลงมือทำกับเขาแบบนี้
ผู้ชายคนนี้
Perfect
อ่านเหนือความคาดหมายสำหรับท่านผู้ชมอ่านเหนือความคาดหมายสำหรับใครผมไม่ได้มาสร้างภาพนี่ตัวจริงเขาจริงแต่ถ้าใครที่รู้จักเขาอย่างที่พวกผมรู้จักเรารู้อยู่แล้วก็ว่าเขาเป็นอย่างนี้แน่นอนเขาจะค่อยๆขึ้นไปทีละขั้นทุกครั้งและเหนือความคาดหมายของคุณทุกๆครั้งไปเลย แล้วก็จริงๆก้อยก็ทำหน้าที่อย่างเดียวจริงๆคือให้นมลูก
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ลูกเลี้ยงง่ายมาก ช่างโชคดีเหลือเกิน <laughs> เอาโชคดีจริงๆร้องไม่ร้องนะ
ของอาเป็นยังไงของอาเป็นยังไง
นี่ท่านผู้ชมมาเนี่ยเงียบกริบเลยเชื่อผมนะครับเป็นใบ้
เงียบกริบเลยนะ ทำไม
<laughs> เชื่อ
ไม่ใช่
ผม
เราป้ายยานอนหลับแบบในข่าว
ไม่ใช่
แล้วก็ป้ายยานอนหลับหรือไม่ก็ติดยา
ติดยา
คือลูกพี่ออสเนี่ยเลี้ยงง่าย ถามย้อนถามไม่ได้หนูว่าอาครับของอาน่าจะเลี้ยงยาก
ครับ
เพราะว่านี่คือไม่เคยร้องเลยนะ
ทำไม
ไม่มี
อันนี้เนี่ย20 กว่ายังร้องอยู่เลยอะครับ
ไม่ใช่20กว่าครับไม่ใช่20กว่า30แล้วครับ
30 กว่า
30 ยังร้อง
ยังร้องอยู่เลยครับยังร้องอยู่เลยครับท่านผู้ชมครับลูก
ยังร้องอยู่เลย
เลี้ยงง่ายมีความสุขแต่พอเวลาที่เราแต่งงานมาปั๊บเข้าบ้านใช่ไหมมันขึ้นชั้น2ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ขึ้นไหม
ก็พอวันที่คลอดก็ไม่ให้ขึ้นแล้ว
ไม่ไหวขึ้นไม่ไหวต้องนอนข้างล่าง
อยู่ข้างล่างเลย
ลงข้างล่างเอาเตียงเอาเตียงมานอนกันข้างล่าง
อยู่ข้างล่างเลยครับใช่ครับ
แล้วก็มีเตียง
มีเตียง
ใครนอนบนเตียง
เมียครับ
แล้วเรานอนที่ไหน
พื้นครับ
พื้น นอนข้างเตียงเพราะอะไร
คืออยากให้เขานอนสบายกับลูก
อยาก
มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ตอน
แต่นอนพื้นตั้งแต่ท้องอยู่แล้ว
ตั้งแต่ท้องให้นอนพื้น
พอจำได้ไหมครับวันที่ส่งไอ้เสาอากาศนั้นมาเสร็จปั๊บพอเขาบินกลับมาจากภูเก็ตปุ๊บเราก็ เธอนอนบนเตียงไปเลยนะเพราะผมไม่รู้ว่าคนท้องเขาจะต้องนอนยังไงเพราะเราไม่เคยมีลูกนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวออสเสียสละไปนอนกับพื้นเองตอนแรกขอเขาแล้ว
ทำไมไปนอนพื้นห้องคนใช้ล่ะครับ
ตอนแรกผมบอกว่า เพื่อความปลอดภัยในบ้านอ่ะเพื่อให้ก้อยนอนหลับสนิทที่สุดเดี๋ยวไปนอนนอกบ้านดีกว่า
ไอ้ตอแหล
เอาละ
เมียก็บอกว่า
ไม่ต้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยุงกัดพี่อันตรายตรงนี้
นอนตรงนี้
สักพักแม่เมื่อเอาฟูกเฟอร์เข้ามาเหมือนเตรียมกันไว้ครับจอดปั๊บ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 
แม่นี่แม่เราด้วยนะครับ
แม่ผมด้วยครับ
แม่เราด้วยนะครับ
เขาได้เข้าข้างเจ๊ไปแล้ว
ผมบอกแล้วแม่ขิงเนี่ยตัวร้าย
ฮะ
ตัวร้ายโดนอีเจ๊มันป้ายยา
แต่ผมว่าเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เข้ากันอย่างกะปีกับคลุย
โอ้โหเข้ากันสนิทหลังๆเนี่ยเข้ากันจนหน้าคล้ายกันมากเลย
ใช่
ผมเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะนี่หอมแม่หรือหอมเมียเนี่ย
ไม่ก็คิดดูเด็กกลับไปบ้านปุ๊บเรียบร้อยตายแล้วอุ้ยคนไหนแม่คนไหนเมียหน้าชักกันลำไม้คล้ายกันไปแล้ว มีความสุขไหมครับก้อย
มีความสุขมากค่ะทุกวันนี้
ทุกวันนี้คุณเลือกผู้ชายถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
คุณเลือกผู้หญิงถูกไหมครับ
โอ้ถูกมากครับ ผมว่า เป็นสิ่ง ที่ถูกมากผมอะโชคดีผมมักคุยกับเขาเสมอว่า
จบ
เธอน่าจะได้ผู้ชายที่ดีกว่านี้นะน่าจะได้ผู้ชายที่ เป็นผู้ชายแบบเป็นคนธรรมดามีหน้าที่การงานที่โอเคที่ดีแล้วก็ไม่ได้มีนิสัยแย่แบบนั้นอะไรเงี้ยก็คุยอย่างนี้มาตลอดอะไรเงี้ย
ที่ดี
เขาก็บอกไม่อันนี้ก็ดีแล้วอะไรเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจ
โอ้ยแต่เขาปรับเยอะมากนะครับวันนี้เป็นวันที่ถือว่าสมบูรณ์แบบของชีวิตของคุณไหมครับก้อย
สมบูรณ์ละค่ะ
สมบูรณ์แล้ว อ๋อล่ะครับ
โอ้ยผมสมบูรณ์มากครับไม่เคยคิดว่า ผมมักแกพูดกับลูกเสมอว่าพ่อไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งพ่อจะเป็นพ่อได้
แต่พูดกับลูกน่ารักจังเลย
พูดตลอดพูดกับลูกตลอด
ครับเพราะลูกโต้ตอบไม่ได้
พูดกับลูกตลอด
ครับผมลูกโต้ตอบไม่ได้
อ๋อลูกโตต่อไปได้ไม่เหมือนเมียไม่เหมือนเมีย
ลูกโต้ตอบไม่ได้ ถ้าพูดกับเมียเมียโต้ตอบได้หรืออาจจะมีสีหน้ามา
เออเหรอเหรอเหรอ เอาเหรอเหรอเหรอ
เราพูดกับลูกเดี๋ยวลูกก็จะ
พูดกับลูกตลอดเลยเหรอ
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นพ่อที่ดีได้ไม่คิดว่าจะเป็นสามีที่ดีได้แต่แค่คิดอย่างเดียวว่าเราทำดีได้เพราะฉะนั้นทำดีได้ผมทำเลยครับ
คุณเป็น จริงๆ คุณเป็นอะไรที่เป็นความภูมิใจของพวกเรา3คนด้วย แล้วอย่างถามคนจะถามว่าแล้วพวกเรารู้ไหมเรื่องอะไรเรารู้ว่าเราอยู่เบื้องหลังเรารู้เราตลอดแต่ว่าสิทธิ์ในการตัดสินใจไม่ว่าจะเรื่องของการแต่งงาน
มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
การ สิทธิส่วนบุคคลการเผยแพร่การแต่งงานหรือไม่การที่จะบอกเรื่องมีลูกหรือไม่เป็นสิทธิ์ของเขา
ครับ ครับ
วันที่เขาจะเผยแพร่เรื่องลูกเนี่ยเขาก็มาคุยกับผม
ครับ
ผมบอกมา เฮ้ยถ้ามีลูกแล้วแล้วรักลูกขนาดนี้แล้วเป็นอย่างนี้คุณต้องเผยแพร่แล้วล่ะ
มันเป็นเรื่องราวที่ดี
ใช่แล้วมันเป็นเรื่องอะไรที่ดีถ้าคุณไม่มันจะวุ่นวายมากเลยผมก็บอกก็เลยได้เกิดเรื่องราวนี้ขึ้น
ใช่ครับ
วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณทั้งคู่ขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับเราแล้วก็ สิ่งดีๆมันเกิดขึ้นแน่นอน เพราะความคิดดีๆวิธีคิดวิธีใช้ชีวิตมันสร้างสิ่งดีๆเสมอ
มุมหนึ่งต้องขอบคุณ อาต๋อย
เฮ้ยบ้า
ได้จริงๆอาคือวันหนึ่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวฟังเขาก่อนฟังเขาก่อนฮะผมอยากฟังครับผมอยากฟัง
ให้ ครับให้ไอ้แว่นมันได้พูดสาระบ้างครับ
ก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะกลายเป็นคนที่ทำธุรกิจหรือเป็นคนที่สามารถเป็นผู้ใหญ่ได้มีความไตร่ตรองได้วันหนึ่งก็ต้องขอบคุณอาจริงๆครับที่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไร
ทำให้ครอบครัวผมสมบูรณ์
อุ้ย
จริงๆ
สอนคนนะสอนเยอะครับแต่คนที่สอนแล้วทำได้นะมีไม่กี่คน คุณเป็นหนึ่งในจำนวนนั้น
โอ้ขอบคุณครับอา
คุณเป็นหนึ่งในจำนวนที่ทำได้ชีวิตน่ะเราต้องสร้างเอง ใครก็จะชี้ทางให้ใครก็จะแนะนำขนาดไหนไงก็ได้ แต่ทั้งหมดที่เราทำ เราต้องทำเองอยากได้ดีแค่ไหนเราต้องทำแค่นั้นเหมือนเช่นที่ผู้ชายคนนี้ทำให้พวกเราได้เห็นแล้วเอ๊าะ กีรติ เทพธัญญ์ครับ ขอบคุณมากครับก้อย
ดวงใจของฉันพลีให้เธอคนเดียวเท่านั้น แม้ต้องตายจากกัน รักยังคงอยู่กับเธอเรื่อยไป ต่อให้ ดาวหมดแสงหรือฟ้าดินมันจะสลาย รักที่มีต่อเธอนั้นยังอยู่ และอยู่เป็นรักของเธอตลอดไป
และภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับคุณเอ๊าะ กีรติ คุณก้อยวิภาวี และน้องวินฐเดช เทพธัญญ์นะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ครับ
เฮ้ยมันได้สองรูปได้ไงเนี่ยเฮ้ยไม่ได้สองรูปอ่ะ
พอดีมีแขกรับเชิญมาจาก2บ้านครับผม
อ๋อ
ก็เลยแบบขอตอนแรกเขาบอกว่าคุณเอารูปใหญ่ไหมผมซอยเป็นรูปเล็ก2รูปได้ไหมครับอะไรเงี้ยแล้วก็เลือกไฟล์ใหญ่ๆมันก็เลยต้องปริ้นออกมาเป็นแบบนี้
อ๋อ
ไม่อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นไงอันนี้เป็น
ครับ
อ๋อ
ผลผลิต
อันนี้เป็นรูปที่เมื่อเราแต่งงานกันจริงๆเมื่อ2 ปีที่แล้ว
อันนี้คือลงทุน อันนี้คือ
ดอก
ปันผล
ดอกผลดอกผลใช่ไหม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ดีใจจริงๆกับชีวิตของคุณนะครับความสำเร็จจริงอย่างที่พูดแล้วนะฮะอยู่ที่เราทำแล้วถ้าก้อยยังฉลาดขนาดนี้อยู่นะไม่ต้องกลัวชีวิตไอ้แว่นตาย ถ้าก้อยเล่นฉลาดซะขนาดนี้ไอ้แว่นไปได้ไม่รอดหรอกมันมีจริงๆนะท่านผู้ชมว่าอย่างที่พูดแล้วว่าอ๋อเขาเป็นคนที่ใจร้อนเวลาเข้าไปอะไรก็ตามนะในประชุมก็ตามในบริษัทก็ตามเขาจะเสียงดังเลยเขาจะวัววัวค่อยเงียบนิ่งสนิท รอจังหวะดีๆ
รอ
ค่อยไปพูดกับเขา
ใช่
ไม่เคยมาต่อหน้าต่อตาไม่เคยมาแสดงให้ลูกน้องเห็นไม่เคยมาแสดงให้ผู้ร่วมงานเห็นเราจะไม่เขาเรียกอะไรไม่เข้ากันหรือคิดไม่เหมือนกันก็ไปพูดกันทีหลังได้แต่ไม่ใช่ไปหักหน้ากันหรือไม่ใช่ไปต่อตีกันต่อหน้าใครผู้หญิงคนนี้ฉลาด พวกเรา
ครับ
ให้แว่นไม่รอด อย่าไปยุ่งเลย ดีใจนะ
ครับ
หล่อมากแต่นี่ไม่ได้เอามาเพราะหลับนะฮะนอนหลับอยู่นอนหลับแต่เชื่อผมนะครับคงจะเป็นใบ้
มา
ไม่ร้องเลยไม่ร้องเลยเด็ก
ก็เนี่ยกำลังคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวพอเขาอายุสัก12เขายังคงพูดได้เหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ย
อะไรเลี้ยงง่าย ไม่ต้องไม่แย่แล้วอะไรแย่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับเอ๊าะ กีรติ เทพธัญ ก้อยวิภาวี เทพธัญ วินธนาเดชเทพธัญครับ
ช่วงต่อไปของรายการพบกับ Amazing ต่างแดนครับคุณณวัฒน์พาคุณผู้ชมนะครับเดินทางไปไหว้พระขอพรนะครับและพาไปกินอาหารที่อร่อยอร่อยที่สุดโดยเอากลับเข้ามาให้พวกผมกินด้วยนี่คือวันเดียวเที่ยวฮ่องกง